We don't care. Mm -hmm. Mm -hmm. เต็นกับเต็นตเดีวันเลยเนาะเฮ้ยจะมาฟังกูเหรอเนี่ยเนาะอันไหนเน่ยจะ่วยนะ yeah <laughs> Thank you. ມື້ກໍມີວັນ